วันนี้นั่งรถเมล์มา นี่เห็นไหม นี่ ลงนี่แล้วก็ <laughs> ย่างจ้ะนี่ ย่าง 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 พู้นโรงงานอยู่พู้นจ้ะ พู้น โรงงานหม่องไม่ โรงงานไส้กรอกนะจ๊ะเนาะ ใหม่ๆ กำลังโลนพี่น้อง รถสิบล้อมันแล่นแฮง พู้นจ้ะ โรงงานไส้กรอก พู้น พู้นละจ้ะ พู้น เห็นแต่หลังคาพู้นละพี่น้อง ปะปะ ย่างต่อ ย่างต่อ ใบไม้กำลังโลนเด้ นี่ <laughs> ฝรั่งเห็นน่ะนะว่า อ้าว แม่ใหญ่นี่เฮ็ดหยังว่าซั่น ต้นไม้มันงามเด้พี่น้อง พี่น้องเนาะ น่ะ คับทีบอยู่ โลนคับทีบอยู่ มันก็สวยไปอีกแบบเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ธรรมชาติเขาสร้างมาเนาะ บางเทื่ออัน มันเป็น มันโลนเบิดแล้ว บัดนี้ก็อันลมก็มาเด้บัดนี้ มันก็โลนเหลือแต่กลางเนาะ โลนเหลือแต่กลางเด้พี่น้อง เหลืองคับทีบอยู่ พี่น้อง โลนคับทีบ งามดีล่ะ ออกเหลืองๆ เนาะ งามดีเด้เนาะ เออ แปลกดี มันใบใหญ่ๆ เด้พี่น้อง <laughs> นะ เพราะว่ามันก็ชื้นน่ะนะ มันเลยบ่ค่อยอัน เขาระวังพวกไอ้เพลิงเนาะ เขาสิจุดนั่นจุดนี่ มันต้องแบบว่า อากาศเย็นๆ ชื้นๆ เด้อพี่น้อง ค่อยไอ้จุดไฟ เขามีความระมัดระวังอย่างสูง